รายงานผลการดำเนินงานรอบการประเมินพนักงานราชการ ประจำปีงบประมาณ 2565 ข้าพเจ้านางวิชุตา เกษม ครูกศน.ตำบลนาทอน
เลี้ยวขวาไปยังถนนหมายเลข 3002
ตัวชี้วัดที่ 1 มีการบริหารจัดการข้อมูลพื้นฐานในระบบ DMIS ทั้งข้อมูลด้านสถานที่ตั้ง ข้อมูลบุคลากร ลิงก์เว็บไซต์ กศน.ตำบลนาทอน ลิงก์แฟนเพจเฟซบุ๊ก กศน.ตำบลนาทอน และศูนย์การศึกษาตลอดชีวิตชุมชนตำบลนาทอน ที่จัดทำขึ้นเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับประชาชนทั่วไป และประชาสัมพันธ์ช่อง YouTube กศน.ตำบลนาทอน Channel มีข้อมูลด้านสาธารณูปโภคต่างๆ จำนวนสื่อ ผู้รับบริการ คณะกรรมการกศน.ตำบล เครือข่ายที่ร่วมสนับสนุนและจัดกิจกรรม แผนงานโครงการ และรายงานผลการดำเนินงานที่เป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ 2 ร่วมกับภาคีเครือข่าย ลงพื้นที่สำรวจข้อมูล วิเคราะห์ และร่วมวางแผนจัดกิจกรรม เน้นการฝึกปฏิบัติและลงมือทำ เพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์กับกลุ่มเป้าหมาย และนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง และรายงานผลในระบบ DMIS ตัวชี้วัดที่ 3 จัดการศึกษาต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาอาชีพ พัฒนาทักษะชีวิต พัฒนาสังคมชุมชน ส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีเป้าหมาย 37 คน จัดได้ 61 คน ดำเนินการได้เกินกว่าเป้าหมายทั้ง 4 กิจกรรม ตัวชี้วัดที่ 4 ติดตามผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง นำความรู้ไปใช้ตามลักษณะของหลักสูตร ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ ต่อยอดอาชีพ เพิ่มมูลค่า พัฒนาตนเอง พัฒนาสังคมและชุมชน ดำเนินการได้ร้อยละ 100 ตัวชี้วัดที่ 5 จัดการศึกษาตามอัธยาศัย ส่งเสริมการเรียนรู้ กศน.ตำบล ส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน และหน่วยบริการเคลื่อนที่ ดำเนินการได้เกินกว่าเป้าหมายทั้ง 5 กิจกรรม ตัวชี้วัดที่ 6 จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน ตะกร้าความรู้สู่ชุมชน อ่านสร้างอาชีพ อ่านเพื่อชีวิตและสุขภาพ ติดตามผู้ใช้บริการนำความรู้ไปใช้ ต่อยอดอาชีพ เพิ่มรายได้ให้กับตนเองและครอบครัว ตัวชี้วัดที่ 7 ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน พัฒนากลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านปาล์มบาติก ให้มีความยั่งยืนและเป็นที่ยอมรับ ตัวชี้วัดที่ 8 ดำเนินงานตามนโยบายและงานที่ได้รับมอบหมายจำนวน 16 กิจกรรม วิเคราะห์ข้อมูล ติดตามผู้เรียน ติวเข้มเติมเต็มความรู้ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์
เรามากันดูเลยค่ะ
NNET
ข้อที่1นะคะ
ติดตามนักศึกษาที่คาดว่าจะจบหลักสูตรภายใน 4 ภาคเรียนอย่างต่อเนื่อง โดยผ่านช่องทาง On Hand ออนไลน์ และ ออนไซต์ เพื่อช่วยเหลือให้นักศึกษาจบหลักสูตรตามเกณฑ์ ตัวชี้วัดที่ 9 ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice มีการกำหนดแผนการดำเนินงานที่ชัดเจน เสนอต่อผู้บริหาร นำแผนลงสู่การปฏิบัติ กศน.ตำบลนาทอน มีผลงานเป็นที่ประจักษ์จากการได้รับรางวัลที่ 1 ครูกศน.ตำบลดีเด่น รางวัลที่ 2 ศิษย์ปัจจุบันดีเด่น รางวัลที่ 3 กศน.ตำบลดีเด่น ระดับกลุ่มสำนักงานจังหวัดชายแดนใต้ จัดทำเอกสารรายงานผลการปฏิบัติงานที่ดี เป็นรูปเล่ม เผยแพร่สู่สาธารณชนในรูปแบบออนไลน์